บอลที่โรนัลดินโญ่ครับ ไหลต่อมาที่กุลิตครับ จังหวะนี้โรนัลโดขยับครับ แล้วโอไปนับหนึ่งทีลองตามไม่ทัน สับขาหลอกลูกนี้เราเรียบร้อยครับเพื่อนๆโอ้โห ร้าน Over Top Up บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เพจ Over Top Up หรือจะแอดไลน์ Over Underscore Top Up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้อยู่ในดีสุลต่านนะครับเพื่อนๆ ทีม หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ็ม นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว อาร์ ไนน์ นั่นเองนะครับ นี่ครับโรนัลโดตัวใหม่นะครับเพื่อนๆ เป็นตัวที่หลายคนอยากได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะโกงแค่ไหนกัน นี่นะครับ ตัวนี้ได้หนามสิบนะครับเพื่อนๆ พลังแฝงจะมีเลี้ยงเร็วกับยิงปั่นโค้งนะครับ ตัวนี้จะไม่มีเหนือชั้นนะครับ ถามว่าส่งผลอะไรเยอะไหม เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้สปีดต้น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็สปีดปลายเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับเพื่อนๆ การเลี้ยงบอลเนี่ยต้องบอกว่าดีมากนะครับ การทำประตูนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับโรนัลโดตัวนี้เล่น ซี เอฟ ได้นะครับ work rate ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ ราคาตอนนี้ก็ประมาณ สี่พัน เอ็ม นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวทั้ง สอง โหมดนะครับ ทั้ง เอ ทู เอส แล้วก็ Manager เลย เราไปดู เอ ไอ กันทั้ง สอง โหมดเลยนะครับ เริ่มกันที่ เอ ทู เอส ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ ก็แรงประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะครับ อาจจะตึงนิดนึงนะครับ แต่ผมก็จะพยายามปั้นโรนัลโดให้เต็มที่นะ ครับ
¿Qué tal todos? El viaje del fútbol nos trae este maravilloso estadio
เดี๋ยวเรามาดู เอ ไอกันนะครับ สำหรับ โหมดเอ
con un zona pleno para disfrutar del partido.
ทู เอ ส เจอกับ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง วาย นะครับเพื่อน
Fernando Palomo y el matador Mario Kempes les saludamos desde esta cabina.
ๆ นี่ฮะ ผมก็ มาในสี่สองสาม หนึ่ง Narrow นะครับ
Este partido promete y mucho.
โรนัลโดหน้าเป้าคน
El histórico Real Madrid, que estará cruzándose ante el Chelsea.
เดียวเลย
La verdad que estoy un poco ansioso por ver estos dos equipos.
ผ่านมาเทน ครับ ไหลมาที่เวียร่า
Ojalá que nos den un buen espectáculo.
ตึงแน่นอนนะครับ แรงประมาณนี้ เวียร่าตัดได้ครับ
Ahí lo tiene, el balón es suyo.
แล้วก็จ่ายเล่นกันสองคนครับ เวียร่าสองตัว คาร์ลอส
Con la pelota Cruyff.
มาที่ยวนครับครับ สับไปหนึ่งที บอลที่กุลิตครับ กุลิตเก่งมากนะครับ ในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม กระตุกนิดนึงนะครับ
Se les escapó la chimbomba.
ยวนครับครับ นี่ยังไม่ผ่านเวียร่าครับ แล้ว เขายังแย่งบอลไปได้นะครับ วอลเกอร์มาที่ซาร่า โยนครับ จ่ายไปติดบล็องครับ เอาแล้วครับ จังหวะนี้เราได้สวนครับโรนัลโด โรนัลโดซีดาน turn มาหนึ่งที โอ้โห ใช้ skill ต่อเนื่องเนี่ย อาจจะอืดๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นทุกตัวนะครับโรนัลโดก็เป็น เดี๋ยวจังหวะนี้ยวนครับสับมา โอ้โห เรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆ ยังครับ ลงมาเอาให้ครับ เกือบไปนะครับ และโรนัลโดออกมาที่โรนัลโดครับ คืนไปที่โรนัลโดครับจังหวะนี้โยกหนีมาดินี่ครับ แล้วยังได้อยู่ครับเพื่อนๆเนี่ย ลูกดื้อเขาเยอะนะครับสำหรับโรนัลโดตัวนี้จากที่ผมเล่นมานะครับ ลูกนี้ตัดได้สวยเลยครับเวียร่าโรนัลโดหาช่องครับเพื่อนๆสับมาลูกนี้โอ้โห เกือบจะได้ยิงอยู่แล้วนะครับ เอาละครับเขาจ่ายบอลพลาดครับโรนัลโดลูกนี้โดนชน แล้ว ยังได้อยู่ครับไหลมาลูกนี้ยวนครับโอเค ขึ้นนำไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็จุดเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นเพราะโรนัลโดนะครับ แต่ว่าโรนัลโดไม่ได้แอสซิสต์นะครับ ก็ผมยังยกเครดิตให้โรนัลโดนะครับเพื่อนๆ ก็อวยเต็มที่นะครับ บอลที่โยนครับครับไหลไปติดครับจังหวะนี้ แล้วเรายังได้อยู่แล้วหมดเวลานะครับ ครึ่งแรกนะครับก็ถือว่า มีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับได้บอลค่อนข้างเยอะสำหรับโรนัลโด แต่ก็ยังไม่ได้ฉายอะไรมากนักนะครับเพื่อนๆ
Y arranca el segundo tiempo del partido. Los hinchas del Chelsea
โรนัลดินโญ่ครับ
esperando festejar temprano para asegurarse el triunfo.
กาฟูครับ คืนที่โรนัลดินโญ่ นี่ครับเพื่อนๆ เอ ไอ คานหาช่องเนี่ยดีเลยนะครับ ผมไม่ต้องกดเลยนะครับแล้วโรนัลโดลูกนี้ สับมาแล้วโอ้โห ติดมาดีนี่นี่ครับเพื่อนๆลูกดื้อ แล้วนี่ครับเลนเช็คมา แล้วนี่หลอกโอ้โห โคตรพลิ้วนะครับเพื่อนๆ แต่ยิงไม่ติดน่าเสียดายมากนะครับ คือมันเป็นตัวที่ใช้ skill ต่อเนื่องแล้วยังใช้ได้อยู่นะครับ อาจจะอืดไปนิดนึงแต่ยังได้นะครับ พลิ้วมากนะครับโรนัลโด และลูกนี้ฮะ นี่โรนัลโดเสียฟาวล์นะครับจังหวะนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้คือลูกดื้อเยอะมากนะครับเพื่อนๆ บอลที่ขวาแล้วสเกลเลยครับจ่ายมาที่ยอนครับลูกนี้ สับมาครับ แล้วยังไม่ผ่านบลองนะครับ กุลิตครับมาที่โรนัลโญ่จังหวะนี้มาที่โรนัลโดครับตอกบ้างครับจังหวะนี้ หลับไปแล้วครับเพื่อนๆนาทีที่เจ็ดสิบเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เพราะว่าผมใช้ skill เยอะแล้วลูกนี้ปั่นยังไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆมุมไม่ดีนะครับลูกนี้ มาม่าเอาให้ครับ
Y se viene este tiro libre para el Madrid.
ก็โดยรวมนะถึงตอนนี้ผมมองว่ามีบทบาทกับเกมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โรนัลโดสร้าง impact กับเกมได้นะครับ อาจจะไม่มีประตูนะครับเพื่อนๆ แต่ต้องบอกว่าเป็นกองหน้าที่อันตรายนะครับ ถ้าได้บอลเนี่ยกองหลังมีกลัวนะครับเพื่อนๆเอาละครับจังหวะนี้บอลที่โรนัลโดอีกครั้งหนึ่งสับมาแล้วเบียดกับฟานได แล้วโอ้โห ยังเบียดฟานไดไม่เข้านะครับเพื่อนๆ
Ya van treinta y ocho minutos de la segunda parte.
แล้วลูกนี้ครับฟานบาเทนครับตอกมาครับ จังหวะนี้
El Real Madrid que juega con los...
ฟานบาเทนยิงไปดอนเซฟให้ ครับ
Rechaza y sigue el juego.
และเรายังได้สวนกลับจังหวะนี้ โรนัลดินโญ่มาแล้วครับ
Buenas intenciones.
โรนัลโญ่ครับ มาที่โรนัลโดครับเพื่อนๆแดงแล้วนะครับสับหนีฟานไดไปดื้อๆ แล้วยิงเต็มข้อลูกนี้โอ้โห ผมกดแรงไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆทดเวลาสองนาทีนะครับ แล้วยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆยังได้บุกอีกรอบหนึ่งนะครับโรเบโตคาร์ลอสนะครับทุ่มมาที่โรนัลโดจังหวะนี้ แล้วโรนัลโดนี่ครับเพื่อนๆลูกดื้อ แล้วโยกมาลูกนี้แล้วได้ยิงอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆโอ้โห ขนาดกรรมการยังโกงเวลาให้โรนัลโดได้ยิงนะครับเพื่อนๆ สุดจริงๆนะครับโอ้โห เกินไปนะครับทดสองนาที ลูกนี้น่าจะทดไปประมาณ หกเจ็ด นาทีเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ยอมเป่าให้นะครับต้องรอให้โรนัลโดยิงก่อนนะครับเพื่อนๆแดงแล้วก็ยังสับได้นะครับโรนัลโดสุดจริงๆนะครับตัวนี้ ในโหมด เอส โอ เอส เดี๋ยวเราไปรับชมในโหมด Manager กันต่อเลยนะครับ
A few moments later.
นี่นะครับโหมด Manager นะครับ ก็แหล่งใกล้เคียงกันนะครับ ผมก็ยังคงใช้แผนเดิมนะครับ สำหรับโหมด Manager ก็เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง Narrow นะครับเจอกับ สี่ สาม สาม Holding นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดู เอ ไอ ของโรนัลโดในโหมด Manager กันบ้างนะครับ ว่าจะเก่งเหมือนตัวเก่าหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีเหนือชั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ
Será de esos buenos, de esos
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
Arsenal contra el Chelsea.
สำหรับแท็กติกก็คือแท็กติกอันเดิมเลยนะครับเพื่อนๆที่เคยแจกไปล่าสุดนะครับของแผนนี้ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ โยนครับครับ มาที่รายการครับ รายการครับไหลมาที่โรนัลโด โรนัลโดได้บอลแล้วครับเพื่อนๆลากเลยครับได้บอลแล้วลากครับ
El turno de Roberto Carlos.
โรเบโตคาร์ลอส ต่อมาที่โรนัลโดครับสวยเลยครับจังหวะนี้ แล้วโรนัลโดหลอกไปแล้วครับเพื่อนๆแล้วเปิดมาลูกนี้ โมงสกัดออกมาได้นะครับเพื่อนๆแล้วแทงมาลูกนี้ เรายังเก็บได้นะครับลองครับ มาที่โรนัลดินโญ่ เข้ากลางมาที่รายการครับโอ้โหรายการจ่ายเสียครับเรื่องนี้ เปิดตีครับมาที่ซาร่า เบลลิงแฮม ออกข้างมาที่องรี แล้วแทงมาสวยเลยครับจังหวะนี้ เวลาครับหยอดมาลูกนี้แล้วชกไม่ได้ครับดอนนารุมา แล้วเวลาเปิดมามาดินี่โมงได้โมงชกมาเข้าทางซาร่าโอ้โห โดนไปก่อนเลยนะครับ โมซาร่าตัวนี้นะครับยังคงเล่นได้อยู่นะครับ สำหรับใครที่งบน้อยๆนะครับตัวนี้เก่งทั้งสองโหมดเลย สำหรับโมซาร่า ที วาย และตัวนี้มีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับเพื่อนๆ โดนไปก่อนนะครับเกมนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโรนัลโดจะช่วยเราได้หรือเปล่านะครับ จ่ายเสียอีกครั้งหนึ่งนะครับรายการ เอาละครับเราตัดได้จังหวะนี้โรเบโตคาร์ลอส โรนัลโดวิ่งแล้วครับเพื่อนๆชี้แล้วครับชี้แล้ว แล้วโยนครับโยนครับเปิดมาลูกนี้แล้วมาดินี่ โดนโรนัลโดดิครับแบบนี้โอ้โห พักบอลให้โรนัลโดนะครับจังหวะนี้มาดินี่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับโยนครับเปิดมานะครับ นี่ครับมาดินี่พักบอลโรนัลโดเอาไปกินดื้อๆเลยครับเพื่อนๆลูกนี้ เอ ไอ คือสุดนะครับจังหวะแบบนี้ ถ้าเป็นกองหน้าตัวอื่นเนี่ยเสร็จมาดินี่แล้วนะครับแต่นี่คือโรนัลโดแล้วลูกนี้โอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เก่งนะครับ ในโหมด Manager สำหรับเคนนี่ดักลิส สายงบน้อยก็ซื้อมาเล่นกันได้นะครับเพื่อนๆ บอลที่เปิดตีครับ มาที่เวลลิงแฮม ดักลิสครับอองรี โอเคครับเพื่อนๆครึ่งแรกเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
cuarenta y cinco minutos con el silbato final, descanso.
เดี๋ยวเรามาดูเกมครึ่งหลังกันต่อเลย รายการครับมาที่โรนัลโดครับ เนี่ยจ่ายแล้วก็วิ่งนะครับ จากที่เล่นมาถึงตอนนี้เนี่ยผมมองว่า เหนือชั้นแทบจะไม่มีผลเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับโรนัลโด แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยต้องบอกว่ามีผลนะครับ แต่โรนัลโดเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนเดิมเลยครับเพื่อนๆ เอ ไอ ก็คือยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ แค่มีเลี้ยงเร็วกับยิงปั่นโค้งเนี่ยก็สุดแล้วนะครับ จ่ายมาลูกนี้ กุลิต เสียฟาวล์นะครับเพื่อนๆ บามาเปิดมาฮะจังหวะนี้ เรายังเก็บได้นะครับ แล้วไหลมาที่โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งนะครับในโหมด Manager โรนัลโดยิงไปติดนะครับเพื่อนๆสัญชาตญาณกองหน้านะครับ เวลาตามมาเก็บครับจังหวะนี้แล้วเปิดมา โยนครับโมงโอ้โหนิดเดียวครับเพื่อนๆ
Tiro de esquina con el que se pueden poner arriba.
และเป็นลูกเตะมุมนะครับ เปิดมาจังหวะนี้โยนครับเก็บได้ครับ แล้วไหลมาที่โรนัลโดจังหวะนี้เรียบร้อยเพื่อนๆโอ้โห เกินไปไหนครับสำหรับโรนัลโดตัวนี้ แต่ว่าใส่เบอร์สิบสามนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมเปลี่ยนแผนนั่นเองนะครับ เบอร์เก้าเนี่ยโดนแย่งไปนะครับ นี่เพื่อนๆโอ้โหมุมนี้เนี่ยกองหน้าตัวอื่นทำได้ยากนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมียิงติดบล็อกนะครับแต่โรนัลโดยิงผ่านไปได้ยังไงครับลูกนี้ เอาให้จริงๆนะครับสำหรับ อาร์ ไนน์ ตัวนี้รับจบทุกโหมดนะครับ
Laurent Blanc.
แล้วบอลมาที่กาฟูครับ กาฟูไหลไปที่โรนัลโดลูกนี้ไม่ถึงครับ เพื่อนๆโรเบโตคาร์ล
Tiene de nuevo la posesión. O se empiezan a poner las pilas o esta afición se va a ir del estadio con una bronca impresionante.
อส มาที่ซา ร่า มาดินี่ มาดินี่ยังได้อยู่ครับเพื่อนๆแล้วมาดินี่ลากมาลูกนี้โรนัลโดหลุดอีกแล้วครับ
Marcador, y yo lo veo bastante
โรนัลโดจังหวะนี้โอ้โหใจกว้างมากครับเพื่อนๆเปิดนะครับ
Alejando la pelota, mira.
ถ้าเป็น ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยลูกนี้จะเลี้ยงไปยิงนะครับ
Todo un minuto de partido.
แล้วลูกนี้เรียบร้อยครับเพื่อนๆพลิกกลับมาชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับโรนัลโดเอาไอ้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆโอกาสยิงเราเยอะกว่าชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูคะแนนหลังเกมกันนะครับ นี่ครับโรนัลโดสองเม็ดนะครับเป็น เอ็ม วี พี เกมนี้ไปเลย ก็เอาละครับเดี๋ยวเราสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับผมในโหมด เอ ทู เอส เนี่ย ถ้าเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง Narrow นะครับที่ผมเล่นอยู่ มีกองหน้าตัวเดียวนะครับแผนนี้เนี่ยโรนัลโดยืนสูงนะครับไม่ได้ยืนต่ำ แต่ถ้าเป็น สี่ สาม สาม Molding นะครับผมเอาไปเล่นแล้วนะครับเพื่อนๆโรนัลโดตัวนี้จะลงต่ำนิดนึงนะครับซึ่งก็เป็นปกติของโรนัลโดอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ หน้าเดี่ยวเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับแต่สำหรับผมถ้าจะให้โหดจริงๆเนี่ย เล่นหน้าคู่ดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้ เอ ไอ การหาช่องดีมากนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกดนะครับโรนัลโดหาช่องเองเลย ส่วนในโหมด Manager นะครับพลังแฝงเหนือชั้นไม่ได้มีผลกับโรนัลโดนะครับเพื่อนๆ เอ ไอ คือโกงมากนะครับการยืนตำแหน่งการยิงนะครับก็ยังคงสุดยอดเหมือนเดิมนะครับโรนัลโดตัวนี้ โกงสมคำล่ำลือจริงๆนะครับกองหน้าโนหนึ่งตลอดกาล โรนัลโด อาร์ ไนน์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ